สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Happy Place ค่ะ รายการพื้นที่ความสุขค่ะ วันนี้เราจะมามอบความสุขในเรื่องอะไรนั้นเรามาชมกันเลยค่ะ
ค่ะ อ่า ใครที่ชอบทำบุญนะคะ ยกมือขึ้นเลยนะคะ โอ้โฮ ตอนนี้สายบุญสายมูอาจจะยกมือกันพึ่บพลั่บเลยนะคะ
<chuckles>
ส่วนพวกเราก็ชอบทำบุญเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเชื่อกันว่าใครหลาย ใครหลายคนเนี่ยก็คงเคยที่จะทำสังฆทานกันแน่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะคะว่าเราจะเลือกสังฆทานอย่างไรให้ได้บุญค่ะ
ใช่แล้วค่ะ การจะทำบุญนะคะเราก็ต้องเลือกสิ่งดีๆนะคะ
อืม
ก่อนอื่นค่ะ
ค่ะ
เรามาดูกันค่ะว่าต้องเลือกอย่างไรนะเจ้าสังฆทานนี้นะคะ
อืม ค่ะ
หนึ่งก็คือเลือกอาหารที่จำเป็นต่อพระภิกษุนะคะ เช่นอาหารกระป๋องที่กินง่าย
ค่ะ
อาหารกึ่งสำเร็จรูปนะคะ หรือว่าน้ำดื่มที่สะอาดและบรรจุภัณฑ์ปิดสนิทนั่นเองค่ะเบื้องต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ สังฆทานก็มีหลายแบบเนาะ บางคนจะซื้อเป็นถังเนาะ
ค่ะ อา
แล้วมีแบบถุง เดี๋ยวนี้ก็มีหลายผลิตภัณฑ์ให้เราเลือกด้วย
ใช่แบบหลายแพ็กเก จค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องของอาหารก็สำคัญนะคะ เราควรที่จะอ่านผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ ผลิตภัณฑ์ต้องมีอะไรบ้างนะคะ ต้องแสดง อ่า รายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ เช่น ชื่ออาหารนะคะ เลขสารบบนะคะ ส่วนประกอบนะคะ ชื่อและที่ตั้งของผู้ผลิตนะคะ ผู้นำเข้า วันเดือนปีที่ผลิต และวันหมดอายุ อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าบางทีซื้อไปปรากฏหมดอายุ
ใช่
อันนี้ใช้ไม่ได้เลยนะ
อืม <chuckles> ใช่ค่ะ
เพราะว่านี้ ชเพราะฉะนั้นต้องอย่าลืมดูวันเดือนปี แล้วก็วันหมดอายุด้วยนะคะ รวมทั้งวิธีการเก็บรักษาค่ะ วิธีการบริโภคนะคะ แล้วก็ข้อมูลโภชนาการนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อความปลอดภัยของผู้รับนั่นเองค่ะ
ค่ะ มาถึงการเลือกผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ ที่จะต้องบรรจุในภาชนะที่สะอาดค่ะ
ค่ะ
สามารถป้องกันการปนเปื้อนได้นั่นเองนะคะ
อืม
อยู่ในสภาพดีไม่มีรอยบุบหรือว่าฉีกขาดอย่างเช่นอาหารกระป๋องเนาะ
ค่ะ
บางทีมัน
อา ใช่
มีรอยบุบอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรเลือกนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะ อาหารกระป๋องต้องไม่บุบบูบี้หรือว่าโป่งพองหรือว่ามีรอยรั่วนะคะ
อืม
หรือว่าเป็นสนิมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะเราไม่ไม่เลือกอาหารนะคะ ที่ปะปนอยู่กับผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อาหารอย่างเช่นสบู่ยา
อ้อค่ะ
หรือว่ายาสระผมผงซักฟอกนะคะ ซึ่งบางทีกลิ่นเนี่ยมันจะเข้าไปในอาหารได้นั่นเองค่ะ
อา ใช่
ก็ไม่เหมาะแก่การนำมาบริโภคค่ะ
ค่ะ เรียกว่าอาจมีทุกอย่างเลยใน หนึ่ง ถังแต่ปรากฏมีทั้งของกินของใช้เป็น
เออใช้ใช้ไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็ไม่ไหวอืม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กลิ่นผงซักฟอก อันนี้ก็
ก็ ก็ไม่น่าได้
นำไปใช้ต่อไม่ได้เนาะค่ะเอาเป็นว่าเลือกกันให้ดี
ใช่ค่ะ
ๆ นะคะ เพราะฉะนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์นะคะ ต้องดูว่ามีวันหมดอายุเนี่ยไม่น้อยกว่า หก เดือนนะคะ
อืม
เลือกอาหารที่มีประโยชน์ดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็สังเกตสัญลักษณ์โภชนาการนะคะ หรือว่าทางเลือกสุขภาพนั่นเอง มันก็จะมีโลโก้ของ อ่าทางเลือกสุขภาพอยู่ที่ผลิตภัณฑ์นะคะ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็คือเพื่อช่วยลดความเสี่ยงนะคะของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ ที่เกิดจากการกินอาหารรสหวานมันเค็มมากเกินความเหมาะสมค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเนาะ ก่อนก่อนที่เราจะทำสังฆทานเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยเนาะได้บุญด้วยค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ
ค่ะ รู้วิธีอย่างนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนำไปปรับใช้ดูค่ะ
อืม
ครั้งหน้าเลือกสังฆทานนะคะ จะได้ได้บุญนะคะ
ค่ะ
ทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะ ตอนหน้ากับรายการ Happy Place ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ